เพชรจ้านะผมติดตามดูไอจีเขาเยอะนะ
มีลูกเลยป่ะจะมีลูกเลยป่ะแต่งปั๊บมีลูกปุ๊บเลยป่ะ
มีเลยฮะ นี่ก็กระทำชำเราอยู่ครับ เร่งผลิตโรงงานอยู่
ไม่ต้องขนาดนั้นก็แค่ว่าตอนนี้ไม่คุม
ไม่ได้คุมไม่ได้
ไม่คุม
ใช่ครับ
อยากมีกี่คน
อยากมีสัก4 คน
โอ้โหถามเมียยัง เมียบอกว่า
ถามแล้วครับ เมียไหว
นี่แต่ว่าดูไอจีเขาเนี่ยเขา
ครับ
ลดเยอะ
คุณเป็นคนบ้ารถยนต์
ชอบรถใช่ครับ
ชอบ
ชอบรถประเภทไหนซุปเปอร์คาร์หรืออะไรยังไง
ออกแนวนะ สะสมหรือว่าเป็นรถวินเทจหรืออะไร
แนวไหนแนวไหน
ชอบ
ใดๆ
เป็นพวก American muscle car
เครื่องยนต์ใหญ่
รถอเมริกัน
ประเภทเช่น
Ford Mustang
มาสแตง
Dodge
ดอท
Corvette
โอ้โห
โอ้โห
อะไรพวกนี้ครับ
กินน้ำมันทุกตัวที่พูดมา
ใช่ใช่ครับ จะชอบแบบเครื่องใหญ่ๆแบบว่า
ออกแนวคลาสสิก
6,000 ซีซี 7,000 ซีซี
แล้ววันนี้พาใครมา
วันนี้พาเกี่ยวกับรถก็คือคนขับรถของผม
พลขับ
ใช่
ขับมานานยัง
ขับมา2 ปีแล้วครับ
2 ปี
เรียกว่าอยู่ด้วยกันทุกวันยิ่งกว่าเมียอีก
ชื่ออะไร
ชื่อพี่คณิตครับ
คณิตเหรอ
พี่คณิต
พี่คณิต
พี่คณิตมา เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่พี่แล้วล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่น้าก็อาวะ
พี่
เอาพี่เหรอ
ผมว่าออกแนวพ่อมากกว่า
ลูกพี่พี่อายุเท่าไหร่ครับปีนี้บอกได้ไหม
59ครับ
59นะพี่นะอ๋อ
ไม่น้าก็อาแล้ว
ก่อนมาขับรถให้เพชรจ้าพี่ทำอะไรมาก่อนนะ
ปั๊มน้ำมันครับ
อุ้ยเจ้าของปั๊ม
ทำปั๊มมีปั๊มของตัวเองเงี้ยเลยพี่
เติมน้ำมันครับ
เติมน้ำมันเป็นเด็กปั๊มคอยเติมน้ำมัน
ครับ
เด็กเติมน้ำมันเลยเหรอ
ครับ ครับ
เขาไม่เรียกเด็กเติมมันพี่เรียกคนแก่เติมมัน
ไม่ใช่ก็
โห
คือตอนนี้59ทำงานกับเพชรจ้ามา2 ปี
57
ตอนที่พี่เติมน้ำมันพี่57นะพี่นะ โอนเลยฮะอ๋อลักษณะพี่นี่ ดูไม่เหมือนพลขับนะพี่นะจริง
ครับ
แต่ก่อนเป็นทนาย
เหมือนเป็น เหมือนเป็นลักษณะอะไรอย่างนั้นนะพี่
เหมือนพวกนั้นนะ ไม่ก็ทำงานแบงค์หรือขายประกันอะไรเงี้ย
สมัครอบตจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อบต อะไรเงี้ยได้เลยนะดูหน้าภูมิฐานอะ
แล้วมารู้จักเพชรจ้าได้ไงฮะเขามาเติมดีเซลหรือพี่ใส่เบนซินให้เขาได้ไงหรือว่าอะไร
โอ้ย ไม่ใช่แท้
ลักษณะเขาหลงเนี่ยหลงเนี่ย มันหลายหัวด้วยกันเนี่ย
ยังไงรู้จักกันได้ไง
คือลูกสาวเนี่ยเปิดไอจีดู
เปิดอะไรอ๋อเปิดไอจี
ลูกสาวดูไอจี
ครับ
แล้วพบว่า
คุณเพชรจ้า
ครับ
เขารับสมัครงาน
รับสมัครคนขับรถในไอจีอ่ะ
ใช่ผม
แล้วไงพี่แล้วไงแล้วไง
ลงใน Instagram
ลูกสาวผมก็มาบอกผม
ว่า
ให้ไปสมัคร
ตอนนั้นพี่อยากเป็นคนขับรถเหรอ
ตอนนั้นอยู่ปั๊มน้ำมัน
ไม่อยากครับไม่อยาก
พี่
อ้าว
ไม่อยากด้วย
ครับ
ลูกสาวมาบอกแล้วไงฮะพี่
ครับ ก็เลยต้องไป
สับขาหลอก
สมัคร
เลยต้องไป
อย่าเพิ่งแซ่
ไม่เชื่อเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งแซ่
ไม่เชื่อเลยอ่ะไม่เชื่อเลยอ่ะ
อะไรของมันฟังก่อนสิ
พี่ไม่อยากเป็นคนขับรถอ่ะพี่ไม่อยากเป็นคนขับรถอ่ะ
ครับ
แล้ว
เราไปเพราะอะไรแล้วทำไมถึงไปสมัคร
เพราะว่า ก็ต้องไปให้ลูกว่าเราไปสมัครแล้วนะ
ว่าฉันไปสมัครแล้วนะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือพี่เคยขับรถอยู่แล้ว
ไม่เคย
ไม่
พี่เก๊ เอางี้เลย
เดี๋ยวนะพี่เอางี้ มีรถของตัวเองไหม
ไม่มี
พี่มีใบขับขี่ไหมดีกว่า
หายละ
ไม่มีครับ
ไม่มี
อ้าว
กรมการขนส่ง
เดี๋ยวก่อนพี่ไปสมัครงานกับเขาพี่ไม่มีแบบขี่
ใบขับขี่ก็ไม่มี
พี่มีแบบขี่คือหมายถึงว่าพี่เคยมีไหม
ไม่เคยไม่เคย
แบบขี่ไม่เคยมีแบบ
รับมาได้ยังไงตอนไปสมัครไม่มีใบขับขี่
ครับ
ให้พี่ลองขับรถไหม
ไม่ลองไม่ลอง
ไม่ลองด้วยรับเลยฮะ
หลับ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนทำไมคุณรับพี่เขาเพราะอะไร
ไม่คือ
ไม่อะไรล่ะไม่อะไร
เข้ามาสมัครหลายคนมาก
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
คุณก็เลือกได้นี่เลือกได้เลย
มีหลายคน
เลือกได้แต่ว่ากิมมิคก็คือว่าต้องขับรถให้ผมหลับได้
กล้าหลับด้วยเหรอ
คือผมเป็นคนหลับยากถ้าขับเร็วหรือขับกระตุกหรืออะไรอย่างงี้
ครับ อ่า
ต้อง
แล้ว
ครับ
ช้าและนุ่มนวล
พอแบบให้พี่เขามาลองงานเนี่ยเขาขับแล้วผมหลับได้
ครับ เพราะ
เขาขับช้า
ขับนิ่ม
ช้าแบบ20ช้า
เดี๋ยวก่อนขับ20ทำไมพี่ขับช้าจังเลยอ่ะเพราะอะไรฮะ
คือไม่ได้ขับมานาน
กี่ปีที่พี่ไม่ได้ขับมานาน
ก็ประมาณสัก10 ปีแล้วมั้ง
10 ปีไม่ได้ขับ พี่ไม่ได้ขับรถมา10 ปี
มียังตอนนี้
นี่แหละครับ
ตอนนี้มีแล้ว
สอบแล้วนะสอบแล้วนะตอนนี้มีใบขับขี่แล้ว
ตอนนี้มีแล้วตอนนี้มีแล้วถอยหลังทำไงพี่ สมมติผมอะไรอยู่นี่ผมอะไรอยู่นี่อ่ะพี่ถอยหลัง
ตัวอะไร ถอยหลัง
อ่ะผมนั่งหลังอ่ะผมนั่งหลังอ่ะพี่ถอยหลัง อ่ะ สนุกแล้วสนุกแล้วอย่างนี้สนุกแล้ว สนุกแล้ว
ถอยหลังรถเสีย
ถอยหลังถอยหลัง
ไม่ใช่เดินถอยหลัง
คนขับรถผมเนี่ยเขาน่ารักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือว่าแฟนผมเป็นคนใจร้อนก็บอกว่าพี่
นิวเคลียร์
ขับเร่งไปเลยเร่งไปเลย
เอาเร็วๆ
งานรีบ
รีบเลยรีบเลย
ปั๊บ
พี่เขาจะหันมาบอกว่าได้ครับ
แล้วก็เหมือนเดิม
เข้าเดิม
อ๋ออยากได้คนแบบนี้จะได้ไม่มีอุบัติเหตุ
ใช่
จะแฟนขับพาแฟนไปไหนสบายใจ
ล่าสุดเสาร์ที่แล้วเลยไปช้อปปิ้งกันไปกับน้องนิวแล้วก็เดินช้อปปิ้งแล้วก็บอกพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมารับที่โครงการ26ด้วยนะ
ครับ
ครับ
ตรงเนี้ยที่ลงอ่ะโครงการ26เดี๋ยวโทรหาผมก็ลงจากรถไปประมาณเที่ยง
เที่ยง
ก็เดินช้อปปิ้งไปเสร็จบ่าย 2เอ้ยกลับบ้านดีกว่า
เพิ่ง 2 ชั่วโมงเองโอเค
2 ชั่วโมง
โทรตามหาพี่เขา
ปั๊บ
โทรไม่ติดหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ปิดโทรศัพท์เอาเลยเอาแล้ว
เฮ้ยเอาเว้ยเอาละเว้ย
ไม่เราก็คิดว่ามันร้อนเขาคงไปหลบแดดอยู่ในตึกที่มันเย็นๆไม่มี
เอาแต่ไม่มีขึ้น
อาจจะอยู่ในตึกไม่มีขึ้นสัญญาณ
คลื่น ใช่เดี๋ยวก็เดินขึ้นมาก็บอกแฟนไปงั้นเราไปจิบกาแฟล้อกันจิบไปชั่วโมงโทรไปอีก
โอเค
ก็ยังปิดเครื่องอยู่
ไม่ได้อีก
หมายเลขที่ท่านเรียกมีไม่สามารถติดต่อได้
บ่ายเท่าไหร่ละ
ใช่ตอนนี้บ่าย 3กว่าแล้ว
ตายแล้ว
แล้วก็4 โมงเนี่ยนัดคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวไปกินข้าวที่เซ็นทรัลเวิลด์
ฮะฮะ
เอาไงดีอะ
โอ้โหต้องเดินทางกันเนี่ย
ทำไงวะโอเคก็ไม่เป็นไรงั้นเราเรียกแท็กซี่แล้วกันเพราะ 4 โมงก็ยังโทร
โอเค
ไม่ติดอีก
ก็ไม่ติด
4 โมงแล้วนะ
4 โมงละ
ไปกินข้าวกับครอบครัว
ใช่
ถึงกี่โมง
กินไปจนถึงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งปุ๊บเขาไม่ติดต่อมาผมก็ติดต่อไม่ได้
ครับ
เริ่มคิดในใจแล้วว่าเขาเป็นไรหรือเปล่า
นี่ไงเป็นห่วง
ผมก็ลง IG ไปว่าคนขับรถหาย
ครับ
คนขับรถหายเว้ย
ลงไอจี
เนี่ยนั่ง
ลงไอจีว่าคนขับรถหาย
พี่ตีเป็นห่วง
นั่งแท็กซี่
ผมชอบเจ้านายพี่อย่างเลย <laughs> ลงไอจีว่าคนขับรถหาย
เสร็จแล้วลูกพี่เขาก็เล่นไอจี
ลูกสาวเขาอะ
ลูกสาวเขาก็เลยรีบโทรมาหาผมว่าเอ้าพี่เพชรจ้าแบบ
พ่อหาย
พ่อหายเราก็ถามรู้ไหมเขาไปไหนเขาบอกไม่รู้เพราะว่าปกติอะพ่อจะต้องโทรมาระหว่างวันวินาทีนั้นก็เลยตกใจว่าเอ้าเขาไม่ได้ติดต่อที่บ้านเขาด้วยเสร็จลูกสาวก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูออกไปตามเขาเองที่จตุจักร
โอ้โหเอาเป็นเรื่องแล้ว
เรื่องใหญ่
ลูกไปจตุจักรเลย
เรื่องใหญ่แล้ว
ลูกก็ออกจากบ้านไปตามผมก็ยังงงจะไปตามยังไงที่จตุจักรวะ
ใหญ่จะตาย
ใหญ่มากเลยลูกเขาบอกไม่เป็นไรเขาน่าจะเจอเข้าไปสุดท้ายพ่อก็จอดรออยู่ที่เดิม
อ้าว เดี๋ยว ลูกไปเจอที่จตุจักร
ใช่ลูกไปเจอ
พ่ออยู่ในรถ
คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่ในรถตอนดึกๆมืดๆนั่งรออยู่แล้วเขามองไม่กระจกหลังเห็นลูกสาวเขาวิ่งมาเขาอะตกใจว่าลูกเกิดอะไรขึ้น
ทำไมวิ่งมาหาเขา
ทำไมวิ่งมาหาเขาแต่อีลูกเนี่ยตกใจมากกว่าว่าพ่อมันนั่งอะไรเนี่ยถึง3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
พี่
ครับจตุจักรไม่ปิดตั้งนานแล้ว
9 ชั่วโมงพี่ไม่คิดได้เลยเหรอครับ
ไม่เอะใจอะไรเลยตัว
พี่ทำไมพี่ไม่คิดว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่โทรหาเราอะไรเงี้ย
ทำไมนายเราช้อปปิ้งนานจังวะ
พี่ไม่นั่นโทรศัพท์พี่ไปไหนอะ
มารู้ทีหลังว่ามันเสีย
โอ้9 ชั่วโมงไอ้นายกูมันคงช้อปปิ้งบ้าไปแล้วอะ
อยากจะถามอะไรไหมเราวิเคราะห์เก่งอยู่แล้วเราตั้ง2 ซี่แล้ว
ไอ้พวกหล่อเยอะไม่อย่ามาคุย
พูดจะไม่กล้าถามเลย
เราวิเคราะห์เก่งอยู่แล้วบ้า
เอางี้
ถามว่าอะไร
รถพี่เพชรจ้ามีอะไรบ้างมัสแตงออดี้อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะอย่างเวลาออดี้ไปเข้าศูนย์เคยขับคันไหนไปเข้าศูนย์ให้พี่เพชร
เคยขับคันไหนไปเข้าศูนย์บ้างพี่
หลายคัน
หลายคันเอาขอสักคัน
เอาสักคันเอาสักคันหนึ่ง
ออดี้สีอะไรครับออดี้
ออดี้
ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้
เอาละไม่ต้องตอบแล้ว
ไม่อยากรู้แล้วไม่อยากรู้คำตอบแล้วไม่อยากรู้คำตอบ
ไม่อยากรู้แล้วครับ
เฮ้ยแกล้งแอปก็ได้นะไม่รู้นะ
ไม่ตอบไปนี่เขาไม่ได้โกหกนะ
เขาไม่ได้โกหกนะเขาไม่ตอบก็ได้ อ้าวผู้ชายคนนี้คือคนขับรถ ขับมาให้คุณเพชรจ้า2 ปีแล้วจริงหรือสับขาหลอกครับ
จริงหรือสับขาหลอกครับ
ยก
ตอบว่า สับขาหลอก คุณดู
หมดเลยอ่ะ
นี่
จิตใจมุ่งจะสังหาร
ใช่
ผมรู้
ไอ้พวกชั่วไอ้พวกชั่ว
ผมบอกว่าทุกคนนะวันนี้นะสามคนแล้วนะ
มันตั้งใจสังหาร
3 ข้อแล้วตอบเหมือนกันหมด
มันนัดกันเลยว่าจะเอาไอ้นี่ให้ตาย
แล้วเก่งมากดูที่ฟัน เหตุผล
ก็ดูหลาย ๆ ข้อมูล
ไม่เชื่อ
ดูนิ่งไปตอบแบบนึก
คือพี่เขาดูเป็นคนซื่อซื่อจริงๆอะครับเป็นคนแบบว่าจริงใจแล้วก็แบบคนเรียบง่าย แล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่ไม่รู้จริงหรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ปิงปอง
หนูอยากชวนเขาไปถือไพ่เก้าเกย์จังเลยอะ
ทำไมอะ
คือเราไม่สามารถรู้เลยว่าเขาถือไพ่อะไรหรือว่าอะไรเขาก็มีความเสถียร
poker face หน้านิ่งอย่างเดียว
หน้านิ่งมาก แล้วก็ถามชื่อรถถามอะไรต่างๆ ก็เละๆเทะ
เธอพี่ฟังเธอคนเดียว
เป็นไงเธอ
พี่ว่าพี่เพชรจ้าเนี่ยเป็นคนค่อนข้างกลางคืนใช่ไหมคะ
ไอ้ทำไมคิดอย่างนั้นคะ
หมายถึงว่าด้วยงานที่ทำอะไรเงี้ยแล้วคุณอาดูเป็นคนนอนเร็ว
ผู้ใหญ่ต้องนอนเร็ว
สังเกต
ไอ้นี่มองขาดเลยนะพี่งานพี่ดึกๆพี่คุณอาเขานอนดูลักษณะนะนี่ก็หน้าง่วงแล้วเนี่ย
ดูสุขภาพดี6 โมงเย็นก็นอนแล้ว
ไม่น่าทำให้พี่
ทำไม่ได้ขับกลางคืนไม่ได้
กับ
พี่เพชรจ้า
ไลฟ์สไตล์
พี่เพชรจ้าได้
โอ้ไม่น่า
คิดว่าสับขาหลอกเพราะด้วยเหตุนี้ คุณเพชรจ้าครับ คนนี้คือคุณคณิตเป็นคนขับรถส่วนตัวของคุณ จริงหรือสับขาหลอกครับ
คือพี่เขาดูเป็นคนซื่อซื่อจริงๆอะครับเป็นคนแบบว่าไม่อยากจะพูดอะไรที่ไม่รู้จริงหรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
หน้านิ่งมาก แล้วก็ถามชื่อรถถามอะไรต่างๆ ก็เละๆเทะ
พี่เพชรจ้าเนี่ยเป็นคนค่อนข้างกลางคืนใช่ไหมแล้วคุณอาดูเป็นคนนอนเร็วไม่น่าจะทำงานกับ
พี่เพชรจ้า
ไลฟ์สไตล์
พี่เพชรจ้าได้
จริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
จริงครับ
ผมจะบอกให้ว่าเป็นตัวจริงที่ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ผมถามนิดนึงพี่อยู่ทำไมครับ9 ชั่วโมงตรงนั้นเนี่ย พี่ทำอะไรอยู่พี่
ก็รอ
รอเขาใช่ไหมพี่ไม่ได้ลงจากรถเลยเหรอ
ลงแล้ว
ลงไปไหนลงไปไหน
ก็เข้าห้องน้ำ
อ๋อแค่นั้น
ครับ
แค่นั้นนะพี่
ไม่เอะใจว่า
พี่ไม่เอะใจว่าเฮ้ยทำไม
เลิกแล้ว
ทำไมเพชรจ้ามันไม่โทรมาหาเราสักที
ก็เราก็ไม่สงสัยครับเพราะเราก็รออย่างเดียว
อ๋อเขาบอกให้เรารอ
ใช่ครับ
เขาบอกให้เรารอตรงนี้เราก็รออยู่ตรงนี้
ไอ้ทางเราก็เขาไม่สงสัยเลยเหรอ
สัญญาจะบอกอะไรสัญญาจะบอกอะไร
หาคนขับรถพอดีเลยค่ะ
เหรอ
นี่ขโมยตัวซึ่ง
จะขโมยตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมเธอ
ดูไม่อันตราย
ผมถามจริงตั้งแต่ขับรถเพชรจ้ามาเนี่ยพี่นะ2 ปีนะ มีอะไรประทับใจเพชรจ้าบ้างครับ
ก็เรื่องที่มากที่สุดก็คือดูแลครอบครัวครับ
ครับ ดูแลครอบครัวครอบครัวของเขา
ของผมครับ
หรือเรา
ครับ
ของผม
ของเราเขาดูแล
ครับ
อ๋อเหรอ
ครอบครัวเราด้วย
เหรอ
อ๋อผมลืมตอบคำถามพี่เมื่อกี้เดี๋ยวกลัวว่าจะเป็นข้อมูลให้3คนนี้ที่พี่ถามว่าเขามาสมัครเนี่ยทำไมถึงรับเขา
คำถามไหน ทำไมถึงรับอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือผมมาดูโง่เฮงเป็นเพราะนั้นหลักๆของการเลือกพนักงานเนี่ยก็คือดูโง่เฮง
อ๋อ ครับ
ยังไงวะดูไง
ก็คือเขาเป็นคนแบบโง่เฮง แบบว่าเป็นคนดีอ่ะ
นั่นแหละ
คือคนดีกับคนเก่งไม่เหมือนกัน
อ๋อ ดู ภูมิใจ
เอาดีไม่เอาเก่ง
ผมไม่ต้องการคนเก่งผม
ครับ
ต้องการคนดีเพื่อมาฝึก
นี่
ใช่แค่นั้นเอง
แกดูโง่เฮงเป็นเลยเหรอ
ไหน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 
เป็นพี่เป็น
ไอ้ปิงปองนี่ดีไหม
ไหน
เอาไว้นอกรอบแล้วกันนะ
ไม่ได้เลยเหรอ
พูดไปเดี๋ยวน้องจะเสีย
โอ้เว้นไว้เว้นไว้เว้นไว้
โอเค
โอเค
นี่ตัวจริงนะ
พี่คณิตโชติสุวรรณนะครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมเฮ้ยหลุยมันโดนทุกข้อเลยนะพี่
นะครับครับ ครับผม
และถ้าข้อสุดท้ายทุกคนทายถูกหมดนะหลุยคนเดียวเลยนะหลุยเอ้ย
โอเค
ข้างขวาพี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นะจับไว้จับไว้